เรา ต้องสังเกตชีวิตของเราจ้ะ มันเป็นขั้นตอนที่เรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากเดิมเนี่ยเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากนั้นมีธรรมที่เป็นบาปเข้ามาเรื่อยๆ แล้ว ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามทัศเพื่อคุณผู้สดจันทโรเริ่มไม่ค่อยชัดเจน ทีนี้ บารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลเนี่ย ก็มีการทำงานของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบริการเชิญขนนกยูงชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล มาทำหน้าที่ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกันขึ้นมา จาก ยุคของกาขาวเนี่ย โดย ให้รู้ว่าการดำเนินชีวิตเนี่ย เป็น ขั้นตอนของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จจ้ะ โดยถ่ายทอดออกมาใน การทำงานของ มรรคมีองค์8มรรคมีองค์8ที่มี8ข้อ แล้วก็จะบอกมาแต่ละข้อมี8อันน่ะก็หมายถึงการดำเนินชีวิตปกตินี่แหละจ้ะ ท่านไม่ได้หมายถึงว่าให้เลิกดำเนินชีวิตเป็นปกติอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยจ้ะ ทีนี้ พอเรารู้เรื่อง มรรคมีองค์8การดำเนินชีวิตเป็นปกติแล้วเป็นยังไง รวมๆแล้วก็หมายถึงว่า วิกฤตคือโอกาสของความสุขความเจริญ ยิ่งๆขึ้นไป ทีนี้พอทำได้ว่าวิกฤตคือโอกาส ของบารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโรที่เกิดขึ้นใหม่ๆแล้วจากนั้นก็ เข้ามาสู่โอกาส ที่เป็นความสุขความสำเร็จ พอเข้ามาสู่โอกาสความสุขความสำเร็จเนี่ยธรรมที่เป็นบาปเนี่ยก็มีความละเอียดลึกซึ้งด้วยนะ ก็มาหลอกลวงต้มตุ๋นนั่นแหละจ้ะ หลอกลวงต้มตุ๋นแล้วก็ทำให้ ไม่รู้ว่าการดำเนินชีวิตอ่ะคือวิก ที่เป็นวิกฤตของหรือว่าดำเนินชีวิตแล้วเข้าใจว่าเป็นวิกฤตอ่ะ นั่นอ่ะคือโอกาสในการเกิดขึ้นของบารมีสามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทโรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะ จะเป็นอาการแบบว่ายังไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ อาการที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้จ้ะ ในความหมายคืออย่างนี้ฮะ จากการมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานก็รู้ว่าการดำเนินชีวิต มรรคมีองค์8มี8อย่างเนี่ย นี่ฮะ คือการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในรูปแบบของ ท่อธารบุญที่เขาอยู่ในจักรวาลมนุษย์อย่างเงี้ยฮะเพราะในภาษาของมรรคมีองค์8เนี่ยเขาจะพูดถึงสิ่งที่อยู่บนมนุษย์ อย่างเงี้ยฮะ แล้วพอเราพูดนี้มันคืออะไร มันก็คือกทมขอ กทมขอที่เป็นวิกฤตอะของชีวิต แล้วเขา เข้ามา อยู่กับชีวิตของเราอะไร ก็อยู่กับชีวิตในเงื่อนไขของมรรคมีองค์8นี่ไงฮะ แล้วชีวิตเราเป็นไงเหรอมนุษย์เนี่ย ก็มีปัจจัยสี่ไม่ใช่เหรออาหารเครื่องห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ดังนั้นสิ่งที่ทำที่เป็นบาปเขาจะ เข้ามาได้ก็เข้ามาทาง ปัจจัยสี่ ซึ่งการเข้ามาในท่อธารบุญนั้นๆนะเขาก็ระบุที่ท่อธารบุญอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราก็ต้องดูองค์ประกอบของท่อธารบุญนี้เขามีอะไรก็คือปัจจัยสี่จ้ะ แล้วเราก็รู้แล้วว่า เราสามารถจะทำให้วิกฤตที่เขาทำขึ้นมาให้เป็นโอกาส ของ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็น ธรรมของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็รู้มาก่อนนะ แต่พอรู้มาแล้ว ก็เป็นอาการแบบ ลืมหรือว่าหลงอ่ะ พอโลภโกรธหลงนี่เขาจะทำให้บิดเบือนทำให้แบบเบลอทำให้ ที่เป็นที่เราบอกว่า กามฉันทะ ถีนมิทธะอุทธัจจะ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุจิจวิกิจฉาอะไรจ้ะ คือให้ยังอยู่ในวังบนของบาปอะ รวมๆแล้วก็คือ ลืมจากคำว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จนี่แปลว่าอะไรเพราะการดำเนินชีวิตอะคือได้ใช้หนี้ ทำไมใช้หนี้เพราะได้ไปเจอลูกหนี้ เจอลูกหนี้เจ้าหนี้กันอะแต่ว่าไม่ปฏิบัติความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ให้สรุปจบ แต่ของเรารู้ว่าสรุปจบ หรือว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นทำยังไง จะเป็นการเจอลูกหนี้หรือเจอเจ้าหนี้ก็ตาม ที่อยู่ในเงื่อนไขของคำว่าชีวิตเงื่อนไขของชีวิตคืออะไร ก็เกี่ยวกับปัจจัยสี่เกี่ยวกับปัจจัยสี่คืออะไรก็คือทำงานแล้วการที่เจอเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยมันเกิดบริษัททัพเทพคุณผู้ปุสดจะเราง่ายเพราะว่า เขามีการดึงดูดกันทำให้มีความเป็นเจ้าหนี้ ทำให้มีความเป็นลูกหนี้ จะมีการ สังเกตดีๆนะจ๊ะเขาจะมีคำว่าไหลเวียน ถ้าไหลเวียนเฉพาะท่อธารบุญของเรา BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สุดจันทโรเฉพาะท่อธารบุญของเราก็โอเค ก็ถือว่า เป็นระดับที่หนึ่ง แต่ถ้ามีการไหลเวียนต่อไปอีกท่อธารบุญที่สองที่สามอ่ะซึ่งจะไปได้จะต้องเป็นเงื่อนไขของเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยจะไปได้ดี ก็แปลว่า BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรเนี่ย จะมากขึ้นจ้ะ เพราะว่าการไหลเวียนหรือระยะทาง หรือวัฏจักรเนี่ย ครอบคลุมมากขึ้นจ้ะ ขยายขอบเขตมากขึ้น